โอเคครับผมสวัสดีครับ นี่
ถูกแฟบแฟบก็เหลือแค่สามสิบบาทเอง ถูกกว่าต้นทองต้นทองสี่สิบห้าบาทอ่ะ
นี่ เช็ค
ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ที่ใช้
ทำทางเข้าหน้าบ้านนะครับ
น้ำตาลยังยี่สิบสามบาท
จะเสร็จละ อ้าว เพราะว่า มันแคบไปหน่อยตอนนี้ก็จะกว้างขึ้น เหนื่อยก็หน่อยครับ แต่ก็ลุล่วงไปด้วยดี <laughs> นี่นี่โอ้โห
สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาคนนี้ด้วยนะ
ระวังฟันขาเด้อ
เขาเคยใช้มาห้าปี
ตายเลย นี่ครับคนนี้ มาตัก ขวดไปใส่หน้าบ้านเติมครับมันยังไม่พอ ต้องกบไปอีกเยอะเลย ได้เด็กน้อยเด็กๆมาช่วยด้วยโอ้โห เอาถังน้ำมันเนี่ย เอา
ไม่มีอะไรที่พอทั้ง ทำงานช่วยกันนะครับผม
สรุปแมวหายไปยัง
ยัน
โอ้ยเริ่มหนักแล้ว
เราเมียวเมียวเมียวเขาสิ หงายรอบแล้วลูก ขอบคุณนะ ยัน
เดี๋ยว
หยุด
ทำการใส่นะครับผมให้เต็มเลย
อยู่ที่นี่จริงนะถ้าเขากลับแล้วอ่ะ ถ้ากลับแล้วห้ามกลับบ้านนะ
ถ้าแกมาที่นี่ก่อนข้าข้ากล้วยขีดคอ ไม่มาเล่นสเก็ตก่อนสักเดี๋ยว
เอาเอา
ไม่น่าพูดว่าสเก็ตก่อน สเก็ตที่ใช้
เราว่าเราลงกันดีกว่านะกลัวรถมันเอียง ลงไหม พี่จะลงนะกลัวรถมันเอียง
เดินทางก็ขึ้นได้
ไปดิลงไปเดี๋ยวรถมันจะเอียงคว่ำกลัวมากเลยเนี่ย โอ้ เฮ้ยรถมันเอียงเลยอะนะ
เงา อืม
สกายตอนเรารู้สึกอันนี้มันจะหลุดอ่ะ
อืม อืม
เป็นไง ลงแล้วนะ
ปุ๊บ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 นะผมตี รถเอียงเลยเนาะ
เอา เดี๋ยวพี่
ลอยยกเลยนะผม
ไว้ก่อน นี่ถึงให้ บวกขาด
ป้ากลับแล้ว ปากา ขึ้นรถ
ไป กลับบ้าน
ขึ้นรถ
เอาดิ เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องจับ
มาเดี๋ยวพี่ถือให้ ไปเลยไปเลย ได้ไหมพี่ว่าพี่จะถือให้แกก็ไม่พี่ถืออะ
รถมาเรียบร้อยแล้วนะผม แล้วนะ จำได้ แค่นี้ก็จะไปไหวกันไม่ได้แล้ว ดีดีมาดีเฟน
ตอนนี้นะคะ
เอาในรายการ
เป็นรถ ให้ปู่มาเลย นี่นะผม เดี๋ยวรอขึ้นก่อนนะผมไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ
ไหว
เฮ้ยอ่ะ
ไป พี่จะขอดู
ว่าจะออกได้ไหม
ล้างไงท้องตาย
อาจารย์มานั่งนี่เลยมานั่งกลางนี่เลย นั่งกลางแล้วเดี๋ยวหงายท้อง หงายท้องหงายไส้
โอเคมาถึงบ้านละ นี่
กลัวรถเอียง มากเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยวัดอะ
คนในคนนะ ผมเต็มเลยว่าวันนะ
หนูไป
โอ้
หนูไปมาตะกี้ไม่มีใครหนูกับแม่ไปสองคนแรก
มา
ขายมีอะไรขายอ่ะ มีย่อย เหรอ
ฮะ
มีอะไรขาย
มีไข่ไข่แผงละเก้าสิบสองบาท มีไข่มี น้ำมัน
น้ำมันมีไหม
มีนม น้ำมันกินละสี่บาทน้ำมันขวดอะถูก ถูก ที่ต้นทองสี่สิบหกบาทอะ
เดี๋ยวเอาไป
อื้อหือ
เดี๋ยวจะน่าจะซื้อรถเบนซ์นะ มันมันออกหวังรถดี
ใกล้จะบรรลุความสำเร็จ
เอากระบอกส่งมาให้ป้านะ
โอ้โห
พลาดอ่ะนะ
เดี๋ยวจะเอาจะกลับมาบังเล่นมาบังหนังสือ
รักใส่แล้ว
เดี๋ยวอีกทิ้ง เนี่ยเจษ ขยับถอยเอาแนวนี้ดีกว่าเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยมาลงอีตรงนี้ก่อน มันจะได้ไม่นี่
เพราะว่าเอาตรงนี้ให้มันนุ่มก่อนไง
รถเขาไอ้เนี่ยเออ
นุ๊ก
อ่ะ อ่ะ พอก่อน
อืม
สูงไปแล้ว นั่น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 
กลัวมากเลย
ครบอีกแล้วครบอีกแล้วเดี๋ยวปลดอีกเดี๋ยวลดอีก เดินหน้าไปก่อนพ่อเออหลังป๊อกด้วย
แม่ หนูต้องเรียก น้าหวังว่าอะไรอ่ะ น้าเออเขาเป็นน้องของแม่
มานะ
เอาหวัง
อันนี้เรียก น้าอาเพราะว่าเป็นน้องของพ่อ
อ่า
เอาหวัง
มา อีกลงมาเลย
มาเอกมาเอก เปล่า
อย่ามาเลย
ฮะ
มันเท่าไหร่ได้
มึงเบาทำไมเดี๋ยวตบเลยอยู่เฉยๆอะปาก
อ้า
อ๋อ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ใส่อีกหน่อยก็ได้พอ
พอ
ไม่ไม่เดี๋ยวมาตอนแรกว่าจะให้ถอยมาให้หน่อย
เดินหน้าหน่อยดีกว่าครับ เดินหน้าหน่อย
ไม่หน่อยเหรอ
เออเดี๋ยวมันไหลไปนู่นแล้ว
ไม่ไหล ติดนู่นละติดลูกไอ้ฝั่งนู้นติดลูกล้อแล้ว
อ๋อโอเค
เห็นไหมหนูบอกพ้องแต่ทีแรกแม่ก็บอกหนูตบสิ
ไม่ใช่มันลูกล้อมันก็ตรงนี้มันก็ได้เกี่ยไม่ต้องเราไม่ต้องเกี่ยไงถ้าเดินเหยียบเดินมามาตรงนี้เราไม่ต้องเกี่ย
เอาระดับนี้ก่อน
พี่เตยไปแล้วก็พี่เตยไม่อยู่แล้ว
ฮะ
เปิดแต่นั่นที่สอง
คนขับมันไป
เตยไปนู่นไปแล้วนี่
เออคนขับที่ยาวอ่ะ
พี่เตยไปไหนอ่ะ
ข้าวไป
ป้าโนพี่เตยไปไหนอ่ะ
เขากลับบ้าน
ไปวัด อ้าว ไปไหนอะ โต๊ะครับเดี๋ยวจอดตรงเนี้ย โต๊ะกับป้ายใช่ไหม เอาโต๊ะกับเรา
จะไปถ่ายคลิปบนเปล่ากาย
ฮะ
จะไปถ่ายคลิปบนเปล่า
ไม่ เจอพ่อให้ถ่ายมา อืม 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 เธอมาตอนนี้ก็เป็น อืมอืม อืม อืมอืม อืม
โอ้หวังคนเกิน เอารับนี่ใช่ก่อน
เอาไปวัดตะเกียงแจ๊ดอะ
เออมึงเอาไป
พี่เตยกับพี่บอมไปวัด
โอ้ยก็ไปเอาอะไรกันมา
พี่เตยเดินไปเหรอ
โอ้ยแม่ง ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย โอ้ อัดคลิปพองเลย
ไม่ใช่ไปลบอีกรอบนึงนะ
ไม่เคยไม่รู้แล้วเลย เอาลงปากคอเลยเอาละ
ลูกใหญ่
ไม่จะให้ลงล่าง
เออ
ไปไหนอะ
พ่อวาง วางพ่อ
ฮะ ไหน
เออว่าลืมมีลืมไปว่ามีรถดับ เออ การบอกเออแล้วไม่รู้ก็ไม่บอก มีรถดับเออลืมจริงๆ
ประกาศหน้า แล้วบอสนั้นมีไฟนะ มีไฟ มาทำไมเนาะ ว่าละ
ลุงวันช่วยหนูดูด้วยนะเผื่อพี่แจ๊ดผ่านไปของพี่แจ๊ด
เจ็บไหน
แจ๊ดอาตู้ หนูเห็น หนูเห็นเขาไปวัดตะกี้นี่
อ่านอะไรรถนั้นไปวัดเลยนะ
ใช่พี่แจ๊ดนะ แจ๊ด แจ๊ด ไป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 
เร็วเร็วเร็ว เอาอะไรกันมาแล้วนะ
ไปไข่ อดอยากไข่ของใครล่ะ
เน่า เนี่ยไข่เน่า
ไอ้กิ่งไง
เดินมาทำไมนั้น
ไอ้หน้าหมาเอ้ยเขามาบ้านเมื่อกี้บ้านเย็ดอ๋อโอเคโอเค ออกเขาจะเอาผักให้มันด้วยอ่ะ
ไข่ ไข่เน่า บอกเลยไข่เน่า
ไข่เน่า
เออ
แล้วตามสองบาทตาตาตั้งไข่ไว้ที่หน้าของตาไม่เน่ามาแล้ว แล้วตาตั้งมาเลย โอ้ยกินได้ตอนนั้นร้อยห้าบาทอ่ะ ตลาดในฟาร์มเนี่ยร้อย
พ่อถ่ายอยู่
แค่นี้เอาแค่นี้ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
เนี่ย อัดอยู่
ใกล้หมดพอดีอะไปอ่ะน่าจะเหลือของแพง
ไปตาย จับมัน
เอามาเอามา
พ่อพ่อพ่อ
แค่ถึงไฟแล้ว
ตะโกนพ่อพ่อ
อืมอันนั้น
ยังดึงไม่ได้เหรอ เราลงก่อน
กายเมื่อกี้ลุ้นมากเลยเนาะ
อืม
กายหลบเร็ว
อันนี้เราตักไว้ ตักไว้ให้เขา โอ้ยลงไปแล้ว
ไป มา
ช่วยกันดิ
มาช่วยกันเร็ว
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา
อ๋อไอ้ขอใหญ่ไม่ต้องโบกมือ
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้
เออ
โอ้ ก็เดี๋ยวเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยครับนี่
เฮ้ยไส้เดือน
มาระวังนะระวัง
น้าเดียวไส้เดือน
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอ
มาเลย
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ